นั้นเนี่ยเวลาพี่ไปเที่ยวไป hang out เวลาไปเจอวงกลางคืนอ่ะพี่จะโดนเรียกขึ้นมาเหมือนในยุคนี้ไหมครับ
ก็เอาสมมติว่าถ้าเป็นยุคนี้ก็จะเป็นน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับบางคนก็จะต้องมีบางคนที่เราคุ้นเคยกับเราอ่าใช่จริงๆแหละถ้าเกิดเราเลือกที่จะไปแล้วเนี่ย
อ่า
เราต้องไม่หลบอยู่แล้วอะฮะ
อ่า
ใช่ไหมฮะเอ อเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ที่บอกว่ากูไม่ค่อยออกจากบ้านเนี่ยกูออกไปปุ๊บเนี่ยกูโดนทุกทีเลย แล้วพอขึ้นไปปั้งเนี่ยอาการมันต่างแตกต่างแล้วลุยลุยลุยเลยแล้วทีนี้ก็ยาวอะครับ
อ่า
บางที่บางที่บางทางอาจจะไม่อาจจะไม่ได้แจมเพลงเดียว
เอาอย่างนี้การไปเที่ยวของพี่ก็ไม่ได้เหมือนเที่ยวดีอย่างนั้น
ครับ เออใช่ใช่
<laughs> เหมือนไปทำงานเลย
ใช่ใช่ใช่มันอาจจะเละเทะได้มากกว่าการทำงานครับ
เหมือนไป อ๋อดู
ใช่มันก็จะสนุกกันไปแล้วก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันอยู่แล้วครับพวกน้องๆที่เล่นดนตรีกลางคืนอย่างนี้
อือฮึ ครับ ครับพี่
จริงๆอ่ะเพราะมันมันไม่ได้ไป ไปนั่งฟังเพลงชิลๆพักผ่อนดูวงนู้นวงนี้ไม่มีจริง
ไม่มีจริง
ไม่มีจริงเออเออใช่ใช่ใช่ไม่มีจริงไม่มีจริง
ไม่มีจริง
เอาจริงๆแบบสมัยไอ้แบบนั้นก็ไม่ได้เรียกว่าการพักผ่อนสำหรับพวกเราแล้วนะถ้าพักผ่อนก็ปลูกต้นไม้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
ไม่มีจริง
บนภูเขา
ใช่
ดูเมฆดูหมอกอะไรเงี้ย
อันนั้นก็ยิ้มแย้มเลยนะอุ้ยตายไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อุ้ยดับแล้วดวงดารา
ไอ้ชิบหายเลย
ในมือถืออะไรไหมพี่ มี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 ต้องจุดต้องอะไรไหม
โอ้
มีคนมีคนจุดให้
ยุคยุคนี้ ยุคนี้ใส่ถุงใช่ไหม
รวมพลชาวร็อก Earthquake Rock Concert Impact Arena เมืองทองธานี